สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงประมาณสิบโมงนะทุกคน ก็วันนี้พามาเดิน เล่นในสวนอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ทุกคนที่เรียงรายกันอยู่เนี่ย ก็คือสวนเลม่อนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ คือสวนเลม่อนทั้งหมดเลยสวนเลม่อนเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะฮะว่า เป็นสวนเลม่อนนะทุกคนนะ ชื่อมันก็บ่งบอกกันแล้วเพราะฉะนั้นกลิ่น กลิ่นของเขาเนี่ยจะเหมือนกลิ่นเลม่อนเลยนะครับ เนี่ยทุกคน เหมือนกลิ่นเลม่อนเลยเดี๋ยวจะเด็ดออกมาขยี้นะฮะ เนี่ยครับ เด็ดออกมาขยี้แล้วก็ดม เนี่ยทุกคน เหมือนกลิ่น เหมือนกลิ่นเลม่อนกลิ่นตะไคร้หอมเลยครับทุกคน เนี่ยหอมหอมชื่นใจ นะเหมือนกลิ่นเลม่อนเหมือนกลิ่นตะไคร้หอมเลยพอเข้ามาขยี้นะโอ้โหต้นนี้แบบโตเลยนะครับ ใครที่สนใจอ่ะทุกคนบ้านใครที่สนใจอ่ะเอาไปปลูกไว้ข้างรั้วเนี่ยเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะ ไล่ยุงได้ด้วยนะทุกคนนะ อืม เอาไปเป็นไม้ประดับเอาเป็นไม้เป็นแบบไล่ยุงได้ด้วยมีประโยชน์ด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยนะมีก็ตั้งอยู่เรียงรายมีหลายกระถางเหมือนกันนะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะแบ่งให้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะฮะ เนี่ยฮะ เวลาขยี้เนี่ยทุกคน หอมเลยนะครับเหมือนกลิ่น เหมือนกลิ่น ตะไคร้หอม เหมือนกลิ่นตะไคร้หอมเลย แล้วก็เหมือนกลิ่นเลม่อนผสมกันนะ นะ สวนเลม่อนนะเอาไปปลูกหรือว่าเอาไป แบบ ตั้งไว้แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วรูปทรงเขาก็สวยนะต้นไหนที่ฟอร์มดีๆเนี่ยเหมือนเหมือนต้นเนี้ยฟอร์มไม่ดีเพราะว่า มันมีสองแฉกเนาะ เนี่ยต้นเนี้ยฟอร์มไม่ดีเพราะว่ามันมีสองแฉกนะครับ แต่ถ้าฟอร์มดีๆอ่ะมันเนี่ยเนี่ยมันจะเหมือนต้นเนี้ยถ้าฟอร์มดีๆเนี่ยหรือหรือว่าต้นเนี้ยฟอร์มดีแต่เอ้ยโทษทีแต่มันจะเล็กไปหน่อยนะฮะ แต่ต้นเนี้ยฟอร์มดีเนี่ย ทุกคนเนี่ย ต้นเนี้ยฟอร์มดีสวยนะ เวลารูปขึ้นเนี่ย เวลารูปขึ้นเนี่ยมันจะไอ้นี่เลยนะฮะ หอมเลยนะครับโดยเฉพาะแบบเวลาเด็ดเข้ามาขยี้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ยังแบบยัง กลิ่นยังติดมืออยู่เลย นะครับนี่ใช่หมดเลยนะสวนเลม่อนนะครับ แล้วด้านโน้น แล้วด้านโน้นก็แบบ มีนะครับเอาเอามาตั้งไว้ละนะฮะ สามต้นสี่ต้นนะครับโอ้ยต้นนั้นยังสวย ใบดกมากต้นนั้นนะทุกคน เนี่ย สนเลม่อนนะ เขาไม่เพียงแบบ ให้ความสวยงามเฉยๆนะทุกคน เขายังมีประโยชน์ด้วยนะครับ อืม หอมช่วยไล่ยุงไล่แมลงอะไรต่างๆนะ เพราะว่าเขามี เพราะว่าเขามีกลิ่นของกลิ่นของเลม่อนหรือว่ากลิ่นของตะไคร้หอมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ต้นนี้ไม่สวยสงสัยไม่โดนแดด นะครับ อืม ตัวนี้เป็นสน เลื้อยนะครับ สนเลื้อย แต่ไม่ใช่สนเลื้อยแคระนะฮะ เขาจะ โตในทางในทางแนวนอนนะครับ ทางแนวราบนะฮะทุกคน เขาจะเขาจะไม่แบบโตในทางแนวดิ่งเหมือนสนพวกนี้นะฮะ เขาเขาเป็นสนเลื้อยนะฮะ เนี่ยเขาก็จะเลื้อยมา เลื้อยไปตามทิศตามทาง เราก็แบบคอยจัด อ่า ไม่ออกรากนะครับ เราก็คอยจัดทิศจัดทางให้เขาเลื้อยนะฮะ เป็นสนเลื้อย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสนเลื้อยแคระทุกคน สนเลื้อยแคระ แต่ตัวนี้ก็คือเป็น เป็นสนเลื้อยที่ไม่แคระนะฮะ ก็คือเป็นสนเลื้อยธรรมดา พวกเนี้ย แล้วก็มีพวกเนี้ยมาหลบอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย แอะ มีพวกเนี้ยมาหลบอยู่ <laughs> นี่นะฮะ แต่นี่ไม่ แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นแคระนะครับ ไม่ใช่ต้นแคระ เป็นสนเลื้อยธรรมดา นะฮะ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่า ต้นไหนที่แบบมันฟอร์มสวยๆนะ เนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็ฟอร์มสวยทุกคน เขาจะอุ้มๆขึ้นอ่ายอดแหลมๆนะฮะ เนี่ย เอาไปปลูกไว้ข้างบ้านตามแนวกำแพงอะไรเงี้ย ผมว่า น่าจะหอมนะทุกคนนะ น่าจะหอม แล้วอีกอย่างมันไม่รกรุงรังเหมือนตะไคร้หอมด้วยอะ ตะไคร้หอมมันจะรกรุงรังไปปะ อ่า อ๋อ นี่ก็สนเลื้อยแคระอีกต้นหนึ่ง เอ้ยไม่แคระสิ เอ๊ะหรือว่าแคระ มีชื่อไหมไม่ใช่ นี่ไม่แน่ใจแต่เป็นสนเลื้อยแน่นอนนะครับ เป็นสนเลื้อยแน่นอน มีหญ้าขึ้นด้วย เดี๋ยวถอนหญ้าให้เขาหน่อย มีหญ้าขึ้นด้วย นี่ นะฮะ เป็นสนเหมือนกันนะฮะ อืม ก็มีมีอยู่หลายต้นเลยนะครับ ตอนนี้กำลังแบบเพาะพันธุ์อยู่ สนเลื้อยแคระนะฮะ กำลังขยายพันธุ์มันอยู่นะฮะ อืม ก็พามาดูสนเลื้อยแคระเนี่ยนะผมยังกลิ่นมันยังติดมืออยู่เลยทุกคนขอเด็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยขยี้ขยี้แบบเนี้ยนะฮะ ขยี้น้อยก็หอมน้อย ขยี้เยอะเอาหล่น ขยี้น้อยก็หอมน้อย ขยี้เยอะก็หอมหอมเยอะนะครับทุกคนเนี่ย อืม แล้วก็มาดม เนี่ยนะครับ สนเลื้อย สนเลื้อยนะครับ เอ้ยเอ้ยสนเลม่อนนะครับ เนี่ยนะฮะเวลาขยี้นะครับ แล้วก็ดมหอมหอมทุกคน ชื่นใจ แล้วที่สำคัญมันช่วยไล่ยุง เดี๋ยวเราเอาต้นนั้นมาไว้ดีกว่า พาดูสนเลื้อยทำเอ้ยไม่ใช่สนเลื้อยสิหลงตลอดเลย อ่าสนเลม่อน อาจจะหนวกหูหน่อยเพราะว่าข้างหน้าน่ะมันเป็นถนนนะติดถนนเลย ข้างหน้ามันเป็นถนน รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นธรรมดานะฮะ ยิ่งแก่ยิ่งหอมทุกคนเหมือนต้นเนี้ย เขาจะออกไปหลายยอดนะเนี่ย เขาจะออกไปหลายยอดสสามยอดแล้วมั้งอู้ด้านโน้นก็มีเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งหอมนะทุกคน เนี่ย ก็พาชมบรรยากาศของสวนเลม่อนนะทุกคนนะพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ย สมองถ้ามันแบบจิตใจมันไปจดจ่ออยู่กับสนเลื้อยต้นนั้นไง <laughs> มันก็เลยพูดแต่แบบสนเลื้อยสนเลื้อยตลอดเลย นี่ผลสนเลม่อนนะครับทุกคนนะ นะพาพามาดูเขาวันนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็คือแบบสามารถเอาไปปลูกไว้เป็นแนวไว้ตามรั้วบ้านได้เลยนะปลูกเยอะๆยิ่งปลูกเยอะยิ่งหอมนะ นะฮะยิ่งปลูกเยอะยิ่งหอมเขาจะหอมเหมือนกลิ่นเลม่อนกลิ่นตะไคร้หอมเงี้ยนะฮะทุกคนนะ นะฮะ คลิปนี้ก็คือพามาดูสวนเลม่อนนั่นเองนะฮะทุกคนนะ นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับทุกคนนะโอ้โหแดดออกแล้ววันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ